ปอเปี๊ยะพร้อมด้วยทนายเกิดผลแจ้งความกลับเปิ้ลไอริณข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาวันนี้วันที่ 12 มิถุนายน 2566 ที่สผอ.ปากคลองรังสิตเวลา 13 นาฬิกา พิธีกรคนดัง ปอเปี๊ยะ กาลเวลาเสาเรือน พร้อมด้วยทนายเกิดผลแก้วเกิด ได้เดินทางเข้าแจ้งความข้อหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณากับนักร้องนักแสดงสาว เปิ้ลไอริณศรีแก้ว โดยทนายเกิดผลได้เผยว่าวันนี้แจ้งความร้องทุกข์ข้อหาหมิ่นประมาทก่อน ต้องดูความผิดกี่ครั้งกี่กรรมต่างกรรมต่างวาระเพราะอีกฝ่ายมีการโพสต์และให้สัมภาษณ์สื่อหลายครั้ง ส่วนเรื่องฟ้องแพ่งยื่นฟ้องแน่นอนแต่อาจจะเข้าร่วมโจทก์กับพนักงานอัยการหรือจะฟ้องแยก เดี๋ยวพิจารณาอีกทีส่วนเรื่องคดีที่คู่กรณีแจ้งความนั้นขอตรวจสอบกับพนักงานก่อนว่ามีการแจ้งความจริงหรือเปล่า ถ้าแจ้งความจริงก็คงต้องดำเนินคดีกลับข้อหาแจ้งความเท็จ พิธีกรดังปอเปี๊ยะเผยว่าค่อนข้างกระทบกระเทือนขออนุญาตพึ่งกระบวนการยุติธรรม ถามว่าถ้าติดต่อมาจะไกล่เกลี่ยจะไกล่เกลี่ยไหมก็ให้เวลามานานแล้วค่ะทุกอย่างเป็นเรื่องของอนาคต ยืนยันดำเนินคดีให้ถึงที่สุดสุดท้ายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมถามว่ากระทบเรื่องงานยังไงบ้างปอเปี๊ยะถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ก่อนจะหันหลังไปร้องไห้ ทางด้านทนายจึงได้เป็นตัวแทนตอบว่ากระทบบ้างในเรื่องคนที่ไม่เข้าใจ นอกจากนี้ยังได้ชี้แจงถึงคลิปที่บอกว่าจะยุติการเป็นพิธีกรว่าเป็นคลิปเก่าตนยังทำหน้าที่ต่อ รักห่วงความรู้สึกคุณแม่เพราะท่านไม่สบายเป็นโรคปอดขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ